สวัสดีค่ะ ชื่อป่านนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศที่สาทรค่ะ เราอะทำงานอยู่ในเมืองเนี้ยเนาะ ฝุ่นมันก็เยอะใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งทำงานอยู่ดีอย่างเงี้ย เออบางทีเราก็แบบไอบ่อย จามบ่อย น้ำมูกไหลตลอดเวลาเลย ยิ่งเวลาตอนนอนอย่างเงี้ยนะคะ นอนไม่ค่อยหลับด้วย เพราะว่าเราอะตันจมูกทั้งสองข้างเลย มันทำให้เราอะหายใจไม่สะดวก ยิ่งเวลาแบบเวลานอนเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลย เราล้างจมูกบ่อยมากๆเลยนะคะ แต่มันก็ยังไม่หายไม่ดีขึ้นเนาะ จนเราต้องได้ไปพบแพทย์บ่อยมากๆเลยเมื่อก่อนนะ แพทย์เนี่ยเขาก็จะให้ยาแก้ภูมิแพ้เรามาทาน แต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาน เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทานไปแล้วอ่ะมันทำให้เราอ่ะง่วง เราทำงานได้ไม่เต็มที่ บางทีอย่างเงี้ยเราอ่ะไปทำงานกว่าจะเลิกงานกลับมาถึงคอนโดเนี่ยก็สามทุ่มละ กลับมาก็เก็บกวาดทำความสะอาดอะไรเนาะ กว่าจะได้นอนก็ปาไปเกือบเที่ยงคืน ยิ่งวันไหนอย่างเงี้ยถ้ามีโอนะกลับถึงบ้านก็คืออาบน้ำนอนเลย ไม่ได้เก็บกวาดไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเราเหนื่อยเราเพลียเนาะ มันก็เลยทำให้ฝุ่นในห้องเนี่ยมันเริ่มที่จะสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้น เอาจริงๆบางคนอาจจะมองมันไม่เยอะเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นคนแพ้ง่าย คือแบบแค่นิดเดียวอ่ะเราก็รู้สึกแล้วว่าเออมันเยอะมันทำให้เราแพ้ เราก็แบบไม่ไหวละ อาการภูมิแพ้เราอ่ะหนักขึ้น เราไอจนเราแสบจมูกจามตลอดเวลาจนไม่ไหวเลย จนกระทั่งแฟนเราอะค่ะ ได้ไปเจอกับตัวเนี้ยมา เราอะทานไปตอนแรกๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่รู้สึกอะไร แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเลยที่เรารู้สึกได้ก็คือตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาเรารู้สึกว่าเออมันสดชื่นขึ้น เราเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลย แต่พอกินตัวนี้ไปอ่ะพอตื่นขึ้นมาเออมันสดชื่นขึ้น มันรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ ช่วงข้างนอกเนี้ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็คือแบบเยอะมากนะ แต่ว่าเราอ่ะก็ยังแบบใช้ชีวิตอยู่ได้อ่ะแก โดยการที่แบบว่าเราไม่ไอเราไม่อะไรเลยนะคะ ตัวเนี้ยโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะที่เป็นปัญหานี้อยู่นะคะ ลองซื้อไปทานได้เนี่ย เราทานมาใกล้ละเกือบจะหมดแผงแล้วนะ เดี๋ยวถ้าไว้หายสนิทแล้วยังไงเนี่ยจะมารีวิวให้ใหม่นะคะ